เออ โอ้ สีทองอร่าม โอ้ เป็นตาสูบแต่ว่า
แต่มันก็ประมาณนี้ครับ
ดมเบิ่งก็เมาเด้นี่
อย่าบายเยอะ
แม่นบ่
บ่ให้มันสิย้านบูดบ่ บ่ให้บายบ่ เขาเจ้าบ่ให้จับบ่ เออ บ่จับก็ได้ซั่น โอ้
จะจับก็จับ บ่เป็นหยัง
จับก็ได้อยู่ดอก
หอมห่วย
หอม
บ่มไว้
นี่บ่มบ่นี่
ครับผม บ่มครับ ตัวนี้ครับ
บ่มนี่ก็บ่ ตากแล้วจั่งมาบ่มหรือบ่มแล้ว
แม่นครับ ตากแล้วครับ มันฮ้อนเดียวแล้ว เฮาก็เอามาบ่ม
ว่ามันปลูกเห็ดฟางเนาะ
ครับ
อยู่นี่ก็บ่มแล้วจักมื้อบาด
ก็บ่มไว้จนได้
10 กว่ามื้อพุ้นล่ะ
10 กว่ามื้อ
ว่าเขาสิเอามาเอาของสั่งเขากล่อง
บ่มเลย สั่งใส่กล่องบ่บาด เอาห่อ ห่อ ห่อ
อัดกล่อง
ห่อไว้บ่ให้อากาศเข้าแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ บ่มนี่คือบ่ให้ คือบ่มกล้วยแม่นบ่
แม่น
โอ้ โอ้ ปิดให้บ่ให้ลมเข้า ปิดบ่ให้ลมเข้า อ้าว เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เพื่อสิสูบยา ข้างล่างพุ้นยังเปิดขาวๆ อยู่นั่น
เอาลงซะก่อน เอาลง
เออ
ดีๆ
บัดนี้มัน โอ้ เฮ็ดคือปลูกเห็ดฟางนี่ บ่ม
บ่มให้เหน็บ เหน็บดี
โอ้ อันนี้บ่ทันได้บ่มบ่นี่
เออ นี่บ่ทันได้บ่ม
กำลังสิเอาลงบ่มอีก
โอ้ นี่ก็สิบ่ม โอ้ มันหลายขั้นตอนเด้อนี่
มื้อเช้าจั่งสิบ่ม
โอ้ หลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อบาดเด้อ
เพื่อที่สูบได้
มาโบโลเด้อ
แม่น
มาโบโลบ่ธรรมดาเด้อครับนี่ ผลิตขั้นตอน ขั้นตอนผลิตนี่ว่าสิฮอดโรงงาน อันนี้บ่มนี่ก็ทับไว้ เห็นบ่ เหลืองอร่าม ฮะ เออ หวัดดีครับเอื้อย เอ้า เพิ่นเสี่ยวกันมาอยู่นำกันบ่บาดนี่ โอ้ย บัดตก 60 มาบาดว่ามันเลข 11 บาด
59 จะ 60 เข้าพันไหน
<laughs> บ่ มันบ่ฮอดเดือน 60 บ่ โอ้ย มาเป็นเฒ่าแก่นำกัน
มาแต่ บาด 59 อยู่นี่ล่ะ
โอ้ย เฒ่าแก่อ๋อยกับเฒ่าแก่เขียว
ลอตเตอรี่เจเอ็นน่ะ
โอ้ นี่ต้องขั้นตอนเพิ่นเนาะ โอ้ เฮ็ดดีขนาดนักเว้ย
ก็รอจัดการมันเป็นอะไร
โอ้ย ซั่วสิได้ทำนี่เนาะ
โอ้ย นี่แหละมาโบโล
โอ้ กว่าสิได้สูบมาโบโลบ่แม่นง่ายๆ เพิ่นผู้ซื้อมันง่ายเนาะ
เออ
เออ ซื้อสูบ ห้วย มีฮอดอิหยังนี่ โอ้ งามแฮง งามแฮง โอ้ สุดยอดว่ะ
แล้วบอกเขาเป็นไกล
เออ
สุดยอด สุดยอด โอ้
อันนี้คัน
มันต่อไปมันต้องเป็นใหญ่กว่านี้ได้นี่ แม่นบ่
เออ
โอ้ หลายแฮง หลายแฮง เบิดแล้วบ่อยู่สวนนี่
ยัง
ยัง
อยู่หั่นแล้ว
ยัง
ยัง ยัง ยังตัวนี้
บ่แม่น หมายอยู่สวนนั่น
เออ ยังอยู่ ยังตัวนี้
โอ้ อ้าว ผลผลิตเนี่ยจะคอยติดตาม
แล้วตัวนี้ก็คือเบิด
เออ ปฏิส่งเข้าโรงงาน อันนี้ซอยมาเป็นตอนๆ โอ้ สุดยอด หาดูยากเด้อครับพี่น้อง
หาดูยากเลยครับ
หาดูยาก หาดูยาก
โอ้ ฮอดกันให้จักหน่อย
อยู่ไทยเด้นี่ อุบลเด้อครับนี่ เขตอุบล บ่แม่นประเทศลาวเด้อครับเด้อ อุบล
งามบ่ครับ
งามแล้ว เหลืองอร่ามเลย
เนาะ